พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Shadow of the Road นี่คือเกมแนว Tactical RPG หรือว่า Turn Based ที่เดินเป็นช่องๆ ในธีมของยุคซามูไรสมัยเอโดะแต่ก็มีความแฟนตาซีผสมอยู่ด้วยนะครับ ที่ผมเห็นเลยคือมีพวกปีศาจแล้วก็เครื่องจักรอยู่ด้วยนะครับ และนอกจากการต่อสู้แล้วยังมีพื้นที่สำหรับการสำรวจอีกด้วยนะครับ เอาไว้เดินเนื้อเรื่องแล้วก็เก็บของต่างๆ ที่ซ่อนอยู่มากมายครับ ใครที่สนใจแล้วก็ตอนนี้ตัวเกมมีเปิด demo ให้ทดลองอยู่ในระบบ Steam นะครับลิงก์ผมทิ้งไว้ให้และตามไปดูกันได้ เอาล่ะเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศของจริงให้ดูเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นด่านฝึกซ้อมหรือว่าฝึกซ้อมการเล่นนั่นแหละครับจะได้เข้าใจกติกามากขึ้นเนาะมาถึงที่ต้องทำเลยคือการขยับครับกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ได้เลยเนาะกด Q กด E เพื่อทำการหมุนกล้องนะครับแล้วก็ใช้เมาส์ของเราเนี่ย scroll เข้าออกนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่ผ่านตรงนี้เลยนะ อันนี้คือเขาบังคับให้ทำนะครับเราจะได้เล่นเป็นในช่วงต้นเนาะ โอเค อันนี้มาถึงเขาก็ฟันกันครับ แล้วก็บอกด้วยว่าอ่ามันจะต้องดู turn ของแต่ละคนที่ด้านบนนั่นเองนะครับ ใครที่ถึง turn ก่อนจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่ก็คือคนที่จะเดินได้ในลำดับถัดไปนั่นเองครับ ส่วนขอบเขตการเดินทางของเราเราจะเห็นเป็นเส้นสีเหลืองๆทองๆเลยนะครับผม ถ้าเกิดจะเดินก็คือคลิกขวานะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้เราเดินมาตรงนี้เนาะ จะเสียค่า เอ็ม พี นะครับ ก็ง่ายๆเลยคือมันเหมือนกับเป็นค่า action point ของเราอะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ เอ็ม พี ในแต่ละ turn เยอะ turn ต่อไปที่เราจะได้เล่นมันก็จะนานไปด้วยนั่นเองครับผม ส่วนการใช้ skill ก็กดด้านล่างเลยครับ หรือว่ากดเลขหนึ่งเลขสองก็ได้ครับ แล้วก็เล็งที่เป้าหมายได้เลยครับ สีแดงนี่คืออาณาเขตของ skill ที่ หนึ่ง นั่นเองครับ แล้วเราก็คลิกซ้าย ซึ่งการโจมตีจากด้านหลังเนี่ยจะทำให้ความเสียหายเพิ่มเป็นจำนวนมากเลยครับ แต่ถ้าเกิดเรายืนประจันหน้ากับศัตรูอยู่เนี่ยอย่าเดินอ้อมไปโจมตีข้างหลังเด็ดขาดนะครับ เกมนี้จะมีการโจมตีใส่ศัตรูที่เดินผ่านหน้าด้วยนะครับ เขาจะใช้ชื่อย่อว่า เอ โอ โอ ครับ เดี๋ยวค่อยสาธิตให้ดูอีกทีกันละกันนะครับอันนี้เป็น turn ของพี่นักธนูของเราครับเขาให้เดินมาตรงนี้เนาะก็คลิกขวาได้เลยนะครับผม และเกมนี้มันมีพวกสิ่งกีดขวางอยู่ด้วยนะครับ เราก็โจมตีทำลายได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับกดเลขหนึ่งเพื่อที่จะใช้ธนูนะครับผมนี่เนี่ยเห็นไหมเลขหนึ่งเลขสองเนาะแล้วก็คราวนี้เราสามารถโจมตีได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็โจมตีใส่ใครดี คนเดิมแล้วกัน เออ คราวนี้เขาก็จะให้โยกไปโจมตีเป้าหมายนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แค่นี้แหละพอแล้วนะครับยิงได้ทั้ง สองสาม ทีใน turn เดียวครับผม ส่วน turn ของศัตรูผมข้ามไปไวๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ ต่อมา turn ของพี่นักดาบนะครับผมเขาบอกว่าให้เดินมาตรงนี้นะจ๊ะโอเคไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ใช้ skill ที่สองนะครับ Twin Blade ครับโจมตีสองทีอย่างรุนแรงครับใช้ไปเลยครับ โป๊ะบ้าโอ้โหสร้างความเสียหาย สิบสอง หน่วยครับ หลังจากนั้นยังเดินได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่าค่า เอ็ม พี เรายังเหลือไงนะถ้าเกิดว่าเราต้องการมาหลบหลังพวกนี้มันจะมีโล่อยู่ด้วยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอพวกนักธนูหรือว่าปืนยิงทะลุมาเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าได้ไม่นานนะก็อาจจะพังเหมือนกับที่เราใช้นักธนูนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เราอาจจะเก็บ เอ็ม พี ไว้ผ่าน turn ไปก่อนก็ได้นะครับ turn ต่อไปจะได้เล่นได้เร็วขึ้นเนาะ turn ต่อมาของพี่นักธนูเขาบอกว่าให้ลองใช้ skill ที่สองครับจะเป็นการชาร์จยิงครับใช้ เอ็ม พี ค่อนข้างมากเลยครับเดี๋ยวจะลองเล็งยิงคนนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าโดนทีเดียวคือตายเลยนะอ่าลองดูแต่ว่าจะไม่ยิงทันทีเหมือนเมื่อกี้นะครับเขาจะชาร์จก่อนค่อยยิงนั่นเองนะครับมีเส้นสีแดงบอกเลยว่าเดี๋ยวจะยิงตัวนั้นนั่นเองครับคราวนี้เป็น turn ของพี่นักดาบนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาข้างหลังแล้วโจมตีตัวนี้อ่านี่ไงที่ผมพูดถึงระบบ เอ โอ โอ เมื่อกี้เห็นกากบาทที่อยู่หน้าของคนนี้ไหมเออถ้าเกิดผมเดินผ่านตรงเนี้ยจะโดนเขาโจมตีสวนทันทีทั้งๆที่อยู่ใน turn เราได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอ้อมมาด้านหลังตรงนี้กันแล้วกันครับใช้ สาม เอ็ม พี ครับแล้วก็โจมตีใส่แต่น่าเสียดายติด cooldown skill ที่สองครับงั้นก็ใช้ skill แรกโจมตีไปก่อน โอ้โหโจมตีจากด้านหลังเข้าห้าหน่วยครับผมโจมตีต่อได้อีกหนึ่งทีจัดไป แล้วไงต่อคราวนี้แอบที่เดิมไหมแอบที่เดิมดีกว่าแอบที่เดิม <laughs> วิ่งมาแอบที่เดิมโอเคกดถูกไปครับผมมีโอกาสโดนโจมตีจากด้านหลังได้เนี่ยเอาล่ะแล้วเมื่อกี้ก็เป็น turn ของพี่นักธนูพอดีครับก็สามารถโจมตีได้และพี่นักดาบก็โดนโจมตีจากข้างหลังอย่างที่ผมได้คิดไว้จริงๆด้วยครับ คราวนี้พี่นักดาบโดนเล็งอยู่ครับเอาไงดีล่ะคราวนี้ผมว่าจัดการคนนี้ก่อนดีกว่าครับก็ใช้ skill ที่สองโจมตีไปเลยก็แล้วกันครับ skill แรกมีโอกาสไม่ตายครับก็ใช้ skill สองไปเลยแล้วกันไปโถเรียบร้อยครับผมยอมโดนยิงไปหนึ่งทีครับแต่ว่าเราเดินหลบได้นี่ เออเราเดินหลบได้นี่ได้ได้ได้จริงไปเนี่ยได้จริงเนาะอ้าวคลิกขวาหลบมาตรงนี้เลย โจมตีก่อนค่อยเดินนะจ๊ะยิงมาไม่โดนหรอก อ่าเป็นไงยิงโดนตรงนี้นะครับจริงๆเราหลบตรงนี้ก็ได้นะโอเคพี่นักธนูครับชาร์จยิงไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดู turn ก่อนน่าจะทันนะเพราะว่าผมกดเลขสองแล้ว turn ของพี่นักธนูจะเป็นคนถัดไปพอดีงั้นก็ชาร์จยิงเลยแล้วกันแต่มันขึ้นบอกอยู่ครับว่าเป้าหมายมันถูกบล็อกไว้นั่นเองครับเพราะนั้นเราอาจจะต้องเดินก่อนครับหามุมก่อนมุมนี้ได้ปะมุมนี้ได้ไหม ได้นะยิงซิก็ยังเป็น turn ของเราอยู่ครับแต่ว่าต้องวัดดวงว่าจะตายหรือเปล่าครับเพราะท่านี้ damage สิบถึงสิบสองครับโอ้ย ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าครับมุมกล้องหันมาเร็วกลับไปดูก่อนไม่ตายนะครับผมไม่ตายขาดไปสองแต้มนะครับงั้นก็เดี๋ยวแอบตรงนี้ก่อนแอบตรงนี้ก่อน อ่าโอเคจัดไปนักธนูว่าไงไม่ใช่นักธนูมือปืนมือปืนหนีไป reload แน่เลยนี่ไงเออมือปืนเกมนี้เขาต้องหนีไป reload ก่อนนะครับ พี่นักดาบก็เหมือนเดิมครับมาแอบตรงที่กำบังก่อน อ่าผ่าน turn นักธนูตามไปยิงเลยปะล่ะตามไปยิงเลยตามไปยิงเลยเลือดสองยิงได้ปะดูในมุมได้ปะ ได้นะเรียบร้อยครับผมในที่สุดก็จบด่านแรกไปที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายังไม่จบจริงครับเพราะว่ายังมีบอสอีกตัวหนึ่งที่หนีไปก่อนหน้านี้ครับเราต้องสู้กับบอสด้วยแต่ตรงนี้ผมจะขอข้ามไปเลยกันละกันครับคือบอสมันไม่เก่งแต่ว่ามันหนีเก่งครับใช้เวลานานเหมือนกันครับกว่าจะเอาลงหลังจากนั้นก็มี ซี จี ให้ดูครับแล้วก็ทำให้ผมรู้มาอีกอย่างหนึ่งว่าอ้าวเกมนี้มีเวทมนต์ด้วยนะครับโอ้โหคุณลุงคนนี้ใช้เวทมนต์เรียกอาวุธมาเพียบเลยอ่ะอย่างโหดส่วนบทสนทนาของเกมนี้ skip ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมกด spacebar รัวๆได้เลยครับอย่าเอาเมาส์ไปคลิกนะเพราะว่าบางครั้งเขาจะมีคำถามคำตอบขึ้นมาให้เลือกด้วยครับซึ่งมันจะส่งผลต่อระดับความสัมพันธ์แล้วก็เส้นทางที่เราเลือกด้วยนะครับว่าจะเป็นโลนินหรือว่าเป็นซามูไร ทีนี้เรามาดูแผนที่สำรวจบ้างดีกว่าครับ เวลาเราจะเดินต้องคลิกขวานะครับ ไม่สามารถกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ได้นะครับผม แล้วก็จะมีของให้เราสำรวจด้วย อันนี้ต้องคลิกซ้ายเพื่อทำการเก็บนะครับ ส่วนของอื่นๆที่มีให้เก็บอันนี้สังเกตไม่ยากครับ เวลาเราเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะ มันจะมีเหมือนกับดอกซากุระพุ่งมาเลยครับ แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อทำการเก็บได้เลยนะครับ อย่างเช่นที่ผมเก็บมาล่าสุดเนี่ย ก็จะเป็นขวดยานั่นเองครับ เราสามารถติดตั้งให้กับเหล่าซามูไรของเราได้ครับ ก็ลากมาใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับส่วน quest จะให้เดินไปที่ไหนมันไม่มีบอกนะครับท่านผู้ชมต้องเดินมั่วๆซั่วๆเอาดูเองเลยครับ ก็แนะนำว่าให้สำรวจให้ทั่วแหละจะได้เก็บของด้วยนู่นนั่นนี่ ส่วนต่อมาเขาจะให้เราอัปเกรด skill นั่นเองครับ จะเห็นว่ามันมีสายซามูไรกับโรนินอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดเราเป็นโรนินแล้วเนี่ยเราจะไปอัพซามูไรได้หรือเปล่า หรือจะมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มมากขึ้น อันนี้ต้องรอในอนาคตนะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวเรียน skill นี้ดีกว่า Withering Wind ครับท่านี้โคตรเท่เลยครับโจมตีจากระยะไกลนะครับผมเวลาจะเรียนก็กด unlock ได้เลยนะครับผมพอกด unlock เสร็จแล้วกด equip อีกหนึ่งรอบนะครับคือหนึ่งตัวละครเนี่ยจะสามารถใส่ได้ทั้งหมดสี่ skill ด้วยกันนะครับส่วนพี่นักธนูก็จะมีท่าชิโนบิ Blade นะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจครับเอาไว้โจมตีจากระยะประชิดนั่นเองครับหลังจากเดิน quest ต่อมาไม่นานนะครับเราจะได้รับพี่ซามูไรชุดแดงมาช่วยด้วยครับเขาจะให้เราใช้ skill Ram ก่อนเลยครับ Ram คือ skill พุ่งชนจากระยะไกลนะครับผมพอเราพุ่งชนเสร็จแล้วเราเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะให้ศัตรูมันกระเด็นไปทางไหนนะครับทางนี้ละกันมา ตุ้ม โอเคใช้ได้ครับผมหลังจากนั้นพี่ซามูไรก็เดินได้ต่อนะครับแต่โจมตีต่อไม่ได้แล้วผมเลยคิดว่าปล่อยไว้อย่างนี้แหละยืนตรงนี้ ส่วนซามูไรคนนี้เหรอผมเข้าไปข้างหลังโจมตีใส่นี่เลยกันแล้วกันครับเนื่องจากมือปืนมันโจมตีสวนเราไม่ได้ครับมา โชะโชะเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็น turn ของไอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ทำอะไรอ่ะโฟกัสครับมันน่าจะโจมตีใส่ใครสักคนหนึ่งอันนี้ไงใส่นักธนูครับถ้างั้นผมก็ง้างโจมตีสวนเลยก็แล้วกันครับผมได้เดินก่อนนะไม่น่ามีปัญหาอะไรโจมตีใส่ สิบถึงสิบสอง หน่วยครับซึ่งก็ไม่รู้จะตุยหรือเปล่ารอดู เอาล่ะพี่ซามูไรคนนี้ก็เดี๋ยวเดินมาคุมเชิงหน่อยก็แล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวศัตรูมันจะเดินมาทางนี้ไง เราต้องปกป้องเด็กนะครับภารกิจนี้คือปกป้องเด็กเราบังคับเด็กไม่ได้นะครับเขาเดินของเขาเอง โอเคพี่นักธนูยิงไปครับแล้วก็ broken ด้วย broken ก็เหมือนกับที่เราโดนก่อนหน้านี้ครับก็คือเราไม่สามารถโจมตีที่เราง้างไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับด่านแรกเราโดนไปอยู่รอบหนึ่งนะครับส่วนพี่ซามูไรก็เดี๋ยวมาด้านขวาเลยกันละกันนะครับผมคิดว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ให้นักธนูจัดการก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วส่วนพี่ซามูไรคนนี้ก็เดินมาประชิดใส่ศัตรูเลยก็แล้วกันครับแล้วก็ใช้ skill เสียดายครับใช้ไม่ได้ครับงั้นฟันไปก่อนละกันฟันได้สองทีก็จัดไปสองทีครับผมเยี่ยมมาก เฮ้ย มันนินจาโจมตีจากระยะไกลได้ด้วยดาวกระจายสร้างความเสียหายสี่หน่วยครับผม เดี๋ยวนะ มันเล็งแล้วหนีไปแล้วน้องหนีไปเลยแล้วจะวิ่งหาผมทำไมเล่า เข้ามากลางลงศัตรูเพื่อ เวรกรรมอ่าไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวผมยิงไอ้นี่ก่อน โอเคเรียบร้อยครับผมแล้วก็ต้องเดินนะครับเพราะว่าเอ่อระยะเราไม่ถึงแล้วครับยิงได้ไหม เอ่อได้อยู่นะได้อยู่ยิงได้อยู่อ้าวศัตรูมาเสริมกำลังซะอย่างนั้นครับ โอเคไม่เป็นไรยิงไม่ได้แล้วครับได้แค่นี้พอ โดนฟาดไปแล้วครับโอ้ยอันนี้โจมตีอย่างแรงเลยหกหน่วยแน่อ๋อผมเข้าใจแล้วน้องเขาเดินมาฮิวครับแต่ว่าตอนนี้ศัตรูมันเสริมกำลังครับผมงั้นก็เดี๋ยวเก็บทีละคนเลยแล้วกันครับมา หนึ่งคนครับผมต่อไปอีกคนนึงเอาไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่มันเป็นนินจา เข้ามาทางนี้ โอเคใช้ skill ได้ไหมยังไม่ได้ครับงั้นก็ฟันไปจากด้านหลังนี่แหละครับ พอละแค่นี้พอ ศัตรูมาเสริมกำลังเพิ่มแล้วครับน่าจะอีกหลายตัวแล้วล่ะต่อไป skill ของพี่ซามูไรคนนี้ครับผมคิดว่าเดินเป็นลุมเลยดีกว่า ฟาดเลยฟาด โชว์โอ้ตีโคตรแรงอ่ะคนนี้ตีแรงมาก ทีเดียวไปหวันเลยครับแล้วก็เดี๋ยวต้องเล่นนี้คนนี้ก่อน เอ่อง้างยิงได้ไหม turn เราเป็น turn ต่อไปอยู่ดีครับโอเคใช้ได้ ง้างเลยจ้า ต่อไปเป็นคิวของพี่ซามูไรนะครับตีไอ้นี่หน่อยดีกว่าไหมเพราะไอ้นี่มันไม่ตายนะเดินมาตีนี่หน่อยไหมเออเดินมาตีสักทีนึงทีเดียวพอ เพราะว่าต่อไปมันตายแน่งั้นก็เอ่อเดินมาอีกนิดนึงก็แล้วกันครับเพื่อที่จะเป็นการบังคับหันหน้าไปหาไอ้พวกนี้แล้วก็ตกลง แล้วก็โดนยิงไปเรียบร้อยครับผม ศัตรูอยู่ด้านบนอีกสองตัวนะครับแล้วมันก็เดินมาล็อกนักธนูเฉยเลยและน้อง <laughs> น้องน้องวิ่งหาศัตรูอีกแล้วน้องไม่เป็นไรครับเป็น turn ของซามูไรครับเอ่อเขามีบอกอยู่นะครับถ้าเกิดผมเดินไปช่องนี้ผมโดนโจมตีงั้นผมใช้ skill ที่เรียนมาครับ skill เบอร์สี่ครับโจมตีแล้วก็ต้องเลือกตำแหน่งด้วยครับว่าจะไปโผล่ตรงไหนนะครับโผล่ตรงนี้แล้วกันตรงนี้นะไป โชว์โอ้โหเป็นไงครับ โจมตีเข้าอย่างรุนแรงเลยครับผมตอนแรกผมจะกดจบ turn แล้วนะเพิ่งไปเห็นว่าเราสามารถโจมตีได้อีกนะครับงั้นก็โจมตีไปเลยอีกหนึ่งรอบโชว์โอ้โหอย่างเท่ครับผมอย่างเท่งั้นก็พอแล้วครับแค่นี้แหละต่อมาเป็นพี่ซามูไรคนนี้ครับผมคิดว่าเดี๋ยวเดินมาช่วยนักธนูหน่อยดีกว่าเดินมาตรงนี้เลย แล้วก็ใช้ skill ram ที่เราได้ร่ำเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับเพื่อกระแทกใส่มันไปครับกระแทกมันลงตรงนี้เลยไปอืมเป็นไงครับศัตรูก็กระเด็นไปได้แค่ช่องเดียวเนาะถ้ากระเด็นได้ไกลกว่านี้น่าจะสะใจกว่านี้ครับเฮ้ย นินจามันเดินมาโจมตีครับไม่เป็นไรสี่หน่วย หนีอีกแล้วเหรออย่าหนีอ้าวมันโจมตีเด็กอย่า นี่คือเป้าหมายที่เราต้องป้องกันนะแล้วโดนไปห้าหน่วยเลยโหแรงมาก เอาล่ะนักธนูช่วยฝั่งนี้หน่อย ตรงนี้เลยง้างยิงได้ไหม ได้ครับยังเป็น turn ของเราอยู่งั้นก็ง้างยิงไอ้ปืนไฟไปก่อนเลยครับ โชว์เลือดเหลือหนึ่งเลยครับทีเดียวเอาล่ะพี่ซามูไรคนนี้เดินเข้าข้างหลังได้ไหม ได้นะแต่ต้องมาทางนี้นะครับงั้นก็เดินมาลงช่องนี้กันละกันนะไม่โดนโจมตีนะครับแล้วก็ใช้ skill โจมตีสองจังหวะไปมา ฟับฟับโอเค หมด turn แล้วครับแค่นี้ก็โอเคละ ไอ้ปืนไฟว่าไงไม่รู้มันทำอะไรแล้วก็ถึง turn เราอีกแล้วครับงั้นก็โจมตีไปเลย ฟาดไปเรียบร้อยครับผม จะได้รีบไปช่วยไอ้พวกนี้ครับงั้นก็เดินมาฝั่งนี้เลยแล้วกันอ้อมมาเลยอ้อมมาเลย เยี่ยมมากครับผม นักธนู มันหลบนี่เองงั้นก็ต้องหามุมยิงก็ต้องมุมนี้สินะ ยิงนี่เลย เรียบร้อยครับ แล้วก็ยิงได้อีกหนึ่งทีก็ยิงไปครับผม โอเค จบใช้ได้ ต่อไปพี่สมไรอ้าวมันวางพื้นอะไรไว้ไม่รู้ งั้นก็เดี๋ยวจัดการในนี้ก่อน เออเดินผ่านหน้ามันไม่ได้นะครับ งั้นก็เดินเข้าไปโจมตีมันซึ่งซึ่งหน้าเลยครับมา เรียบร้อยครับ damage สิบครับผมศัตรูน่าจะหมดแล้วนะ น่าจะผ่านด่านนี้ไปได้แล้ว เราสามารถเดินมา heal ได้ที่ศาลเจ้าตรงนี้ด้วยนะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ คลิกที่ศาลเจ้าแล้วกด interact แค่นี้แหละจบ เอาละก่อนจากลากันไปเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าบ้างดีกว่านะครับผมก็จะมีให้เราตั้งค่าภาษาด้วยนะครับ ซึ่งไม่มีภาษาไทยในขณะนี้เนาะส่วนกราฟิกก็รู้สึกว่าจะไม่มีให้ปรับนะครับ มีแค่เปิดตัว vertical sync กับ anti alias ที่เราจะลบรอยหยักแบบไหนนั่นเองครับ ส่วน control ก็คือการตั้งค่าปุ่มต่างๆนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีอะไรในขณะนี้เลยครับ